แปลงผักสลัดกันนะครับนี่ครับลุงชื่ออะไรครับ
อืมเออนี่
แนะนำตัวหน่อย
ธรรมนูญแก้วคำ
นี่ครับ นี่ครับ อันนี้คือพันก้าของเรานะครับลุงแนะนำหน่อยครับ
เอ่อของเล็กโอ๊ตนะครับเออเดี๋ยวเราเพิ่งเริ่ม
อ๋อครับผม
อ่าเนี่ยเรามีจะมีน้ำเอ่อ
เรามีเป็นหยดหยดน้ำอย่างนี้นะครับ
ไม่ไม่เออนุ่นมีละอองนะเดี๋ยวไปถ่ายนุ่นก็ได้อีก
อ๋อ
พอมีแล้วแต่ว่าก็เออลองนะ เออเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวพาไปดูเออนู่นว่าแต่เราทำเป็นแปลงไม้เออ
ครับผม
There's not much to do when all I can
อืม
is thinking about you.
สบายเลยไม่ต้อง
อ๋อชอบภรรยา
ไม่ต้องซื้อผักกินเลยอยู่ใกล้ๆครัว
Not doing well,
เออก็มีหมด
don't know where you are,
ขออนุญาตผ่านหน่อยนะ ครับ
'cause you're not here. It's been way too long.
โอ้ย
<laughs>
If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters,
นี่ครับเราพามาชมแปลงกันนะครับ
that's all I wanna do.
นี่นี่นี่ดูไส้เดือนใหญ่อันนี้พอไส้เดือนด้วยนะเอาไว้ใส่ปุ๋ยใส่เปลือก
นี่นะครับวิธีทำปุ๋ยนะครับ
นี่ไส้เดือนใหญ่
เราใช้ไส้เดือนกันด้วย
เออไม่ไม่ไม่อันนี้ไส้เดือน
ไส้เดือนอย่างเดียวเหรอ
ไส้เดือนไส้เดือนไออเมริกันเนี่ยเออไส้เดือนใหญ่
เป็นยังไง
อะ ไส้เดือนเท่านั้นเดี๋ยวมันจะเป็นขุยขุยขึ้นมาแล้วก็เอาขุยมันเป็นปุ๋ย
อ๋อทำ
ไส้เดือนใหญ่อะ
ปุ๋ยหมัก
มันไปเออเนี่ยมันเป็นตัวไส้เดือนเลยอันนี้มีเกี่ยวกับปุ๋ยหมักไหนไหมเนี่ย
อ๋อ
โดยเฉพาะไส้เดือน อันนี้ไส้เดือนเอาเป็นไหนเป็นปุ๋ย
อ๋อ
ที่ไส้เดือนมันไหนพอมันพอมาไข่มันขี้ออกมาปุ๊บมันก็มีก็ก็แล้วก็เป็นปุ๋ยไง
เป็นปุ๋ยออกมานะครับ
เอาเป็นปุ๋ยของไส้เดือนเนี่ยสามบ่อเนี่ยเป็นปุ๋ยไส้เดือน
อ๋อ โอ้เก่ง
โลละห้าร้อยนะซื้อมาเนี่ย เออนี่นี่ก็ปุ๋ยหมักเราหมักไว้
นี่นะครับ
เนี่ยเผื่อเอาไว้ เป็นปุ๋ย
เรามาดูนะครับแปลงผักสลัดปลอดสารกับวิธีทำปุ๋ยนะครับ
อืม
ปุ๋ย นี่นะครับแปลงของเรา
เออเออยังไม่คุมนะอันนี้ยังไม่ได้คุม
อันนี้เรายังไม่สมบูรณ์นะครับเพิ่งเพิ่งเริ่มต้นนะครับ
เออ ไม่ไม่ไม่เพิ่งเพิ่งเริ่มมัดหมด
นี่ครับไปชมกันนะครับ
เออนี่อัตโนมัติหมดโอ้ยไม่ได้เสียไฟนู่น เนี่ย
เป็นเป็นระบบสปริงนะครับแต่ว่ามันยังไม่
สปริงหมดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอไอเนี่ยเนี่ยหัวหัวหัวกระจายนี่มาหมดเลยสามบนข้าง
ไม่ไม่สมบูรณ์ สปริงเกอร์ อ๋อ
ฝอยไง ฝอยเลยเออเหมือนเมื่อกี้ตอนนั้นมันแค่เราเอาแค่เพาะพันธุ์
อ๋อนั้นทดลองครับ
อ่า
นี่ครับเราจะลงแปลงกันนะครับนี่
ลงไปเออเนี่ยลงจะลงแปลงไงเนี่ย
เริ่มต้นแล้วตรงปลายนู้นอะไรครับไฟ
แล้วก็จะเดาดินปุ๋ยมาใส่ไง
อ๋อ
เราต้องผสมแล้วให้มันเต็มไง
อ๋อ
อันนี้เออเออนี่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าลงแน่ๆอยู่แล้ว
ครับผม
จะลงไปเรื่อย
เดี๋ยวเวลาไงสำเร็จเราจะขอมาถ่ายคลิปอีกสักคลิปนะครับ
ๆ
<laughs> เสร็จเดี๋ยวผมจะมาถ่ายรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ
เออเดี๋ยววันนี้พาไปดูนู่นอีกแหละ
นี่ครับ พวกเราเพาะต้นกล้านะครับสลัดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กุมารน้อยออนทัวร์ด้วยนะครับฝากช่อง YouTube ผมด้วยนะครับสวัสดีครับลุงสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
<laughs>